สำบายดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมกบสายป่าครับ นำพาพี่น้องมาเที่ยววัดถ้ำศรีมงคล หรือว่าถ้ำดินเพียงครับพี่น้องครับ ถึงแล้วถ้ำดินเพียง ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับ นะครับ อันดับแรกที่มาถึงก็คือ เราต้องไหว้ปู่กับย่าก่อนนะครับ นี่คือพ่อปู่อินทร์นาคราช แล้วก็แม่ย่าเกศนาคราชครับ
เรามองไม่เห็นน่ะ ส่องให้หน่อย
โอเค หมดนี่ใช่ไหม
อันนี้ครับผมก็คือจุดที่ 5 ครับของเมืองแพร่โบราณ เขาเรียกว่าช้างสามเศียรครับ นี่ครับผมเศียรที่ 1 อันนี้เศียรที่ 2 ด้านซ้ายก็คือเศียรที่ 3 นะครับ เราจะได้มุดเศียรพญาช้างครับผม ออกไปแล้วครับจะได้หมดเคราะห์หมดโศก ทุกท่านไม่ต้องกลัวนะครับ คน 130 กิโลมุดได้สบาย เพียงทุกท่านครับผมตั้งจิตอธิษฐานขอเท่านั้นเองครับ เลื้อยไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับ นอนราบลงกับพื้น ค่อยๆ ดึงครับ
โอ้ย ไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้
ไม่ต้องกลัวครับผม คน 130 กิโลมุดได้สบายครับ
อุ้ย พี่คุยไปได้ไหม
ระวังครับผม ใจเย็นๆ นะครับ ค่อยๆ เดินทางนะครับผม ค่อยๆ เดินทางนะครับ ไกด์รออยู่ด้านหน้า
ทางขึ้นถ้ำครับ กลัวไหมครับ
นิดนึงแต่ก็ไม่กลัวหรอก
เพราะว่าผ่านมาแล้ว ไปคุยได้เลยใช่ไหม
คุยได้เลย
คราวนี้
แรกๆนี่หวั่นหวั่นไหว
เป็นไงหายใจโล่งดีไหมข้างใน
ใช่ครับหายใจโล่งเดี๋ยวทำให้แคบนิดนึง
แต่ตอนนี้ทำไมรู้สึกหายใจฝืดๆครับ
ร้อนพี่
อ๋อร้อนใช่ไหมกลัวกลัวด้วย
กูเหนื่อย กูเหนื่อย ร้อนเหนื่อย
เป็นไงบ้างครับบอกอาการหน่อยครับ
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับ
อัดวิดีโอถ่ายรูปมาด้วยข้างใน
โอ้โห ขั้นเฮาเข้าไปโดยที่บ่มีไกด์พาเที่ยวเนี่ยครับพี่ ถ้าเราหลงทางนี่
ทางมันใช้เวลานานครับผม
ครับประมาณกี่วันถึงจะออกมาได้ครับ
ก็ประมาณ 9 วัน 9 คืนครับผมหลงก็ประมาณเป็นปีครับถึงจะได้ออก
ถึงจะออกมาได้
ครับ
ปัดโทแล้วสิไปอยู่จากไหนครับพี่
นอนข้างในครับผมกินน้ำกิน
กินน้ำ
อะไรไปเรื่อยๆครับ
คือปกติแล้วพี่ครับ เคยมีคนหลงไหมครับพี่
มีครับ
มี
เป็นนักท่องเที่ยวฝรั่งครับ
ครับเข้าไปโดยที่ไม่มีไกด์พาเที่ยว
ใช่ครับ
ลวงเข้าไป
หลงเข้าไปประมาณ 3-4 วันครับถึงจะออกได้
ครับ ออกมาเองหรือว่ามีคนนำหาครับ
มีเจ้าหน้าที่ของเราลงไปตามครับถึงจะออกได้มันหลายเที่ยวเลยครับ
ครับ
เพราะว่า
ครับผม
บางครั้งเป็นผู้ยิ่งที่มาเยี่ยมชม
ครับผม
ถ้ำของเรานะครับ เดินไปด้วยกันยังหลงทางก็มีเลยครับทำให้เป็นหลงทางได้
ขนาดไปน้ำกัน
แม่น
เกิดอันนี้เขาเรียกว่าเกิดจากอะไรครับนี่เกิดจาก
อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เนาะคิดว่าเป็นเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ครับ
ไม่แน่ใจนะครับ
แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะสันนิษฐาน
อ๋อครับผม แต่ที่แน่ๆนี่คือ ถ้ามาที่ถ้ำ
ดินเพียง
ดินเพียงต้องมีไกด์พาเข้าไปเท่านั้น
เจ้าหน้าที่พาลงไป
ครับห้ามเข้าไปโดยพลการ
ใช่ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลครับผมขอบคุณครับและนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลถ้ำดินเพียงครับ อันนี้ก็ไกด์ใช่ไหมครับนี่
อันนี้ก็ไกด์ครับผม
นะนี่ก็ไกด์
ไกด์ออก
อันนี้ก็ไกด์ครับผมโอ้ย
อันนี้ลูกครึ่งฝรั่ง
ใช่ครับเงยหน้ามาเบิ่งครับ
อเล็กอเล็กครับ
โอ้อเล็กซ์โอ้นี่ครับอเล็กคนหล่อนะฮะเนี่ย คือถ้าขั้น
บาเวลชื่ออะไรนะ
ครับขั้นมาแล้วนี่ ถ้าเป็นผู้สาวนี่จะพาเที่ยวฟรีครับไม่ได้เสียเงินเลยครับนี่ครับ
ไม่ยาวาเลย
ไม่ยาวว่า อันนี้ครับบ่าวอย่างครับนี่ครับ
อันนี้ไก่เพชรครับผม
โอ้โหยไก่เพชร
ครับ ใช่ครับ
โอ้หรือว่าบ่าวเพชรนั่นเองครับ
ครับ
อ่ะผู้สาวมากกับมาได้อเพราะว่าบ่าวสองบ่าวนี่จะพาเที่ยวฟรีครับนี่แจ๋วครับผม